ลูกเนาะ ทำไว้นะลูกเนาะ ทำให้ที่ไหนบ่ต้องให้นะลูกเนาะ เออบ่ต้องให้บ่ต้องให้
แสนชัยเก่งแสนชัยเก่ง
แสนชัยเก่งแล้วเสียงชัยเก่งแล้วเสียงชัยเก่งแล้ว โอ้ยแสนชัยเก่งแสนชัยเก่ง แสนชัยบ่ให้ที่ลูกบ่ให้เนาะบ่ให้เนาะลูกเนาะ บ่ให้บ่ให้สู้ๆชกมือชกมือ สู้ๆเออ โอ้เอาลูกมันเอาหลานมาซ้อมมวยชกวันที่ยี่สิบสาม เครื่องใน ก็คอยติดตาม โอเค
บังบังบัง
วิ่งร้อยนึงไป
บังบังบัง บังบังบัง บังบังบังเออ ทันไว้ ขวา
มาเป็นกล้ามท้องก็
ฮึบ เย็บ ขวา ฮึบหนึ่งสอง เอ๊ะ หนึ่งสอง แทง แทง ขาลงยังไง แทงขาลงยังไงแทงขาลงยังไง เออนฤนาถ นฤนาถสิยิ้มยิ้มโอ้คุณเขาเจ้าน้ำตา
ไอ้ตาแดงเขาเรียกไอ้ตาแดง
ตาแดง มันต่อยกับผมแล้วผมเย็บนี่ตามันก็แดงตามันไหลเหมือนกัน คุณเขาเจ้าน้ำตา
ฮึบ เห็นบ่เห็นบ่กระเบาเห็นบ่ลูก
ตาย ร้อยวันที่หกตาย
โอ้ยแสนไทยสบายแล้วเว้ยสบายแล้วเว้ย
อยู่